จะต้องใช้เวลาราวหนึ่งเดือน โดยจะมีการส่งไปยังกรมโรงงานอุตสาหกรรมในการตรวจสอบ หากปนเปื้อนจะต้องดำเนินการหาเจ้าของที่เป็นต้นเหตุ และอาจมีคำสั่งปิดหรือปรับปรุงระบบบำบัดเพื่อแก้ไข แต่หากไม่พบสารปนเปื้อน นั่นหมายถึงความเน่าเหม็นของคลองแห่งนี้ อาจมีสาเหตุมาจากการปล่อยของเสียจากในชุมชน ซึ่งจะต้องมีการจัดการโดยตัวชุมชนเอง เพื่อให้คลองแห่งนี้กลับมาใสสะอาดเหมือนที่เคยเป็นครับ ประเสริฐพันธ์สุจริตไทยถ่ายภาพ อังกูลตะวันวงศ์รายงาน
ครับไขข้อข้องใจได้แล้วนะสำหรับท่านผู้ชมที่ร้องเรียนมากับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นบอกแถวแถวบางปูเมื่อวานนี้
ครับ ครับ
น้ำคำเนี่ยประมาณเกือบเกือบกิโลเมตรอะไหล ดำส่งกลิ่นเหม็นมากเลย
น่าห่วงนะคุณสุชาติน่าห่วงคือนะแต่ก่อนลำคลองคือชาวบ้านสามารถเอาน้ำไปใช้อุปโภคบริโภคได้
ครับ อืม ครับ
มีปลา มีอะไรที่จะหากิน แต่ช่วงระยะหลังนี่หลายพื้นที่พอมีโรงงานอุตสาหกรรม
ฮะ ครับ
หรือมีหมู่บ้านชุมชนเข้ามา
อืม
แล้วก็ทำให้น้ำเสียปลาก็ตายหมด
แต่ว่าเส้นนี้ เส้นนี้ถ้าจำได้คุณเสกชัยเคยมีร้องเรียนมารอบหนึ่งแล้วเรื่องของน้ำคำตอนนั้นมีความยาวประมาณห้าร้อยเมตรนะท่านผู้ชมแต่ว่าวันเมื่อวานนี้เป็นกิโลเมตรแต่ว่าแต่ว่าอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการก็ยืนยันไม่ใช่น้ำที่ปล่อยมาจากอุตสาหกรรมนะฮะ
ครับ ครับ
เป็นน้ำที่พอฝนตกปุ๊บอีกแอ่งหนึ่งมันก็จะไหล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 ลงมาไหลเอื่อยจนกระทั่งลงทะเลแต่ว่าเมื่อวานในวินมอเตอร์ไซค์บอกเป็นน้ำทะเลหนุนหรือเปล่า
ไหลเข้ามาใน ครับ
ถ้าน้ำทะเลหนุนนะฮะคุณเสกชัยผมรู้จักเพราะว่ามาน้ำทะเลมันหนุนก็ชั่วโมงนึงแล้วก็ลงไปมันก็จะไม่มีลักษณะแบบนี้นะฮะ
ครับ
ครับไขข้อข้องใจได้แล้วนะ นะฮะไปที่ปทุมธานีกันบ้างเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่คนร้ายเนี่ยฮะทำร้ายนางยุพินคำตันอายุสี่สิบเอ็ดปีแม่ค้าขายหวยขาพิการ
ครับ
รีบทั้งสองข้างได้เงินไป แปดพัน กว่าบาทนะครับล่าสุดตำรวจจับได้แล้วนะฮะพันตำรวจโทวัฒนะเอมะวัฒนะสารวัตรสืบสวนสอบสวนโรงพักเมืองปทุมนะครับจับกุมนายกมลเกินสกุลเกินสุกลนะฮะอายุสามสิบสอง สามสิบสองปีนะครับ สอบปากคำนายกมลยอมรับสารภาพบอกว่าทำงานอยู่โรงงานแห่งหนึ่งส่วนภรรยาทำงานอยู่ที่ธกสสองคนคุณเสกชัยเงินเดือนไม่พอใช้เพราะว่าตัวเองเนี่ยติดการพนันอย่างหนักเลยพอไม่มีเงินใช้ก็จะขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไปกระชากกระเป๋าแม่ค้าตามตลาดนัดในพื้นที่อำเภอเมืองสามโคกลาดหลุมแก้วปทุมธานีทำมาแล้วยี่สิบกว่าครั้ง
ครับ ครับ
นี่ขนาดแม่ค้าขาพิการยังไม่เว้นนะ
อืม แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นเงื้อมือของตำรวจถ้าหากว่าติดตามจับกุมอย่างจริงจัง <chuckles> ต้องเน้นหน่อย <chuckles>
อืม ครับ ครับ เอาจริงใช่ไหมอ่ะนี่ต้องต้องเน้นด้วยใช่ไหม ต้องเน้นด้วยเอาจริงใช่ไหม
ครับ ถ้าเอาจริงเอาจังก็สามารถจับกุมได้ คือตำรวจไทยเก่งอยู่แล้วคุณสุชาติ
ครับ
ถ้าหากว่าจริงจังในการที่จะปราบปรามจับกุม
เออ ครับ
คนร้ายที่ก่อเหตุในแต่ละที่แต่ละเหตุการณ์นะครับ
อืม แต่อันนี้ไม่รู้จะโทษใครดีนะฮะคุณเสกชัยขับรถอยู่ดีๆขับรถอยู่ดีๆปรากฏว่างูเข้าไปในรถ
ครับ ครับ
งูเข้าไปในรถนี่มันหายากนะ
งูเขาหนีฝนหรือเปล่าคุณสุชาติบางทีช่วงนี้หน้าฝนด้วยบางทีอาจจะอยู่อยู่ตามพื้นดินแล้วน้ำท่วมรูอะไรเงี้ยก็หนีขึ้นมาอยู่บนรถแทน
เออ เออ หนีป่าเนี่ยหนีจากป่าขึ้นมาอยู่ในรถ
หนี หนีจากป่า <chuckles>
รถมันสะดวกกว่าเหรอ
ก็อาจจะมีสามารถหลบซ่อนน้ำได้
เออแล้วเป็นนี่เขาบอกว่าเป็น
<chuckles> หลบหลบซ่อนฝนได้
ครับคลิปที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ต้องบอกว่าเขาบอกไม่ใช่งูธรรมดาคุณเสชัยเป็นงูเห่า
ครับ ครับ
อยู่มาสองวัน
ครับ
วันที่สามก็ยังเอาไม่ได้
ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้คือยังอยู่ในรถหรือว่ายังอยู่ตรงไหนของรถด้วย
อยู่ตรงไหน เอาลองไปชมดูครับ
ครับ
แต่หนูอะ เปิดรถไปแล้ว เปิดรถให้แล้ว อยู่ด้านล่างพี่กระโปรง
อ่าช่วงปองไงใช่ไหมก็ไอเสียตอนที่มันข้ามมานะมันขึ้นแถวนั้นแหละ นะตัวหัวม้วนเข้าไปแถวนั้นแหละ
เปิดฝาโปรงไหนอ่ะ
ยังไม่เดี๋ยวเดี๋ยว หนูก็ไม่เคยเปิดข้างหน้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ามาสองครั้ง
เข้าสองวันติดกัน
อ่าแล้ววันก่อนมันออกไหม
แล้วก็เมื่อวานนี้ไม่รู้ออกหรือเปล่าก็เสี่ยงขับไปอะค่ะ
เหรอ
ค่ะ แต่วันนี้พี่เขาเห็นมันเป็นงูเห่าก็เลยกลัว เมื่อวานไม่เห็น
อ๋อ อ๋อ
แต่เห็นเป็นหางเข้าเข้าไป
แล้วนี่นี่เกิดถ้าเกิดไหนหาไม่เจอทางมา
ก็ไม่กล้าขึ้นรถอะค่ะ
เนี่ย
เหรอ
เดี๋ยวไอ้นั่นอะมันเมื่อกี้เห็นหัวมันปุ๊บปุ๊บไปไหนแล้วไม่รู้ อยู่เข้าเข้าเข้าไปอยู่ในถัง มีทางเดียวต้องติดเครื่อง มีอาร์ตไหม
ไม่ไม่รถเขาเข้าออกถอยไปหน่อย
อ๋อไปทำงานแล้วเหรอ
ตรงไหน
ขึ้นล้อหลังครับล้อหลังด้านซ้ายตรงนี้ครับ
เมื่อวานใช่ไหม
ครับผม
อ่าแล้วเขาขับกลับไป
ครับครับ
แล้ววันนี้ขับมาเข้าอีก
จอดที่เดิม
อ่าแล้วงูมันมาทางด้านไหน
มาเอาทางด้านนี้ครับ ด้านอย่างนี้ไปแล้วมันเลื้อยไป
อ๋อ
แล้ววันนี้ไปเลื้อยขึ้นตรงกลางรถใต้ท้องรถพอดีเลย
อ๋อ
ซื้ออาร์ตให้ผมเป๋าลูกดี มันอยู่ในถังเลยอ่ะ มันอยู่ในแท้งอ่ะ เห็นเมื่อกี้เห็นหัว นี่ไงพี่
ไม่ออกก็มันจะขุดข้างในเหรอ กระแทกมันกระแทกมันเจ็บก็วิ่ง
ครับเห็นตัวเริ่มเริ่มมาท่านผู้ชมคิดว่าจะเอาได้คุณเสกชัย
ครับ คุณ คุณสุชาติเห็นนะผมไม่เห็นนะผมพยายามมองว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนของรถ
ผมก็พยายามมองนี่เป็นภาพที่ผมผมผมคิดว่าดูพร้อมกับท่านผู้ชมเนี่ยก็ทีมงานบอกตรวจสอบไป
ครับ
ปรากฏว่าคือเอาเหล็กกระทุ้งก็แล้วอะไรก็แล้ว วิธีสุดท้ายท่านผู้ชม
ฉีดน้ำ
นู่นเลยร้านอัดฉีดคาแคร์
ครับแต่ก็ไม่ออก
ยังไม่เจอ
แต่ผมว่าน้ำที่ฉีดผมว่าถ้าให้ออกคืออาจจะต้องแบบต้องยอมยอมฆ่างูอ่ะคือผสมน้ำยาผสมอะไรที่ที่ฆ่าแมลงฉีดไปเลยให้ตายไปเลย
เออ ออกเป็นออกเป็นพวกยายาฆ่าแมลงเลยใช่ไหมฮะโอ้โหนี่เล่นกันทรมาน
ใช่ฮะ ครับ อืม
แล้วถ้าไม่เจอตัวงูคุณเสกชัย อัดฉีดลักษณะแบบแรงมากแล้วนะ
ครับ
ยังไม่เจอตัวงู
ขายรถทิ้ง
ผมว่านะเอามาให้ผม
ขายรถทิ้ง
อย่าไปขายเลยเอามาให้ผมเถอะนะฮะรถสวยด้วยนะฮะ
<laughs> ครับ
หนึ่งกอไก่ทอทหารสี่แปดแปดสองเบิ้ลซะด้วย
ครับ
แล้วยังไม่นับหางงูที่มันม้วนอีกนะ
แต่ว่า เจ้าของเขาเขาเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็ขึ้นมาสองครั้งด้วยก็คุณสุชาตินี้ไม่ได้ใบหวยใช่ไหม
เออ ครับ ไม่ได้ไปหวย
ไม่ได้ใบหวย
แต่ว่านี้หนึ่งกอไก่ทอทหารสี่แปดแปดสองจำแม่นนะจำแม่นนะครับ
<laughs> เบิ้ลด้วย <laughs> อ่าครับ
วันนี้มีแต่สัตว์ทั้งนั้น อันนี้น่ากลัว
ครับ
ขับรถขับลาต้องสังเกตนิดนึงถึงแม้ว่าจะไม่เห็นแต่ล่าสุดนะฮะคุณเสกชัย
ครับ
เช็คไปบอกเป็นงูเห่านะ
เป็นงูเห่า แล้วก็คือมียืนยันคือเจ้าของรถก็ยืนยันคนที่อยู่คนที่อยู่ข้างๆที่รู้จักก็ยืนยันว่างูมันเข้าไปสองครั้งจริงๆ
ครับ โอ้ครั้งแรกออกมาแล้วครั้งสองเข้าไปอีก
ครับ ครับ
นี่อาจฉีดน้ำมันคงจะอุ่นหน้าดูเลยนะ ลองสตาร์ทดูอีกวิธีหนึ่ง
ครับ
นะเคยเห็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ยเขาใช้เขาใช้ไอ้นั่นฉีดอะไอ้สเปรย์
ลม อืม
ไอ้แบบเหมือนเขาเรียกอะไรยาฆ่าแมลงอะ
ครับ
อัดใส่เข้าไปนะเขาบอกช่วงแรกประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่ออกนะ แต่พอสักพักทนไม่ไหว แต่ว่าต้องให้อยู่ในที่อบๆนะไม่ใช่แบบพอฉีดไปปุ๊บลมพัดไปลักษณะแบบนี้ไม่มี
ครับ
โอ้โหนี่ต้องไปซ่อมหรือเปล่าไม่แน่ใจ
หาไม่เจอไม่รู้ไปซ่อนอยู่ตรงไหนแต่ว่าแต่ว่าคือไม่สามารถเข้าไปในรถได้ใช่ไหมคุณสุชาติคือส่วนใหญ่ก็คืออยู่อยู่ใต้ท้องรถซุกตรงโน้นตรงนี้อยู่
ฮะ ครับ รถใหม่แบบนี้เข้าไม่ได้ เพราะว่ามันยางมันจะแข็ง แต่ถ้าเป็นรถเก่าๆเหมือนรถผมนะมันเข้าได้ทุกช่องแหละ
ครับ สามารถซอกแซกเข้าไปได้
ครับ ได้หมดเลยเพราะมันยางมันมันมันขาดแล้วนะครับ
ครับ
อีกสักข่าวนะฮะเมื่อสักครู่นี้งูไปเรื่องของควายกันบ้างนะฮะคุณเสกชัย
ครับ
ควายนี้ที่จังหวัดนะฮะจังหวัดศรีสะเกษใช่ไหม
จังหวัดบุรีรัมย์
ครับบุรีรัมย์ครับ
ครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่ก่อนหน้านี้ที่เมื่อวานใช่ที่บอกว่าควายไปกินไปกินหญ้าประเภทหนึ่งแล้วก็ทำให้เสียชีวิตเมื่อวานคือเสียชีวิตห้าตัวนะคุณสุชาติ
ครับ ครับ
เห็นบอกว่าไปกินใบอะไรนะ
มายาลาบ
มายาราบมายาราบไม่มีหนาม
ครับ อืม
ผมเคยเจอแต่มายาราบที่มีหนามคุณสุชาติเพิ่งทราบเหมือนกันฮะมายาราบที่ไม่มีหนามมันถ้าหากว่าสัตว์ประเภทนี้สัตว์ไปกินแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้
ครับ อืม ครับ
เมื่อวานเสียชีวิตไปห้าตัววันนี้มีอีกใช่ไหมครับว่าเสียชีวิตอีก
ครับ ครับเพิ่มอีกสามตัวนะฮะ
ครับ
อันนี้ท่านผู้ชมนะครับที่เป็นเจ้าของโคกระบือต้องระมัดระวังนี้ เพราะว่าต้นไมยราบไร้หนามเนี่ยมีสารไนเตรตกับไซไซยาไนด์นะครับ สารนี้เป็นสารพิษนะฮะที่จะทำลายตับไตและสะสมในกระเพาะอาหารของโคกระบือนะครับทำให้อาหารไม่ย่อย และถ้ากินเข้าไปมากนะครับ โคกระบือหรือว่าวัวควายนี่นะฮะก็จะล้มตายภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ ชั่วโมง
ครับอืมก็ต้องระมัดระวัง
อันนี้เรามาระวังไปเจอมายาลาบไร้หนามเพราะว่ามีสารพิษนะครับ
ครับ
ส่งท้ายด้วยคลิปนะฮะเป็นอะไรเป็นคลิปอะไรนะคุณเสกชัยสุนัขซ้อมเดาะบอล
สุนัขซ้อมเดาะบอล เขาจะไปแข่งที่ไหนคุณสุชาติคัดเลือกบอลโลกหรือเปล่า
เอาอันนี้ต้องไปดูต้องไปดู <laughs> ต้องเอาอันนี้ต้องไปดูครับ
ไม่รู้ <chuckles> ครับ
Here he goes.
ผมอะนะครับคุณเสกชัยปกติเราเคยแข่งบอลกระชับมิตรใช่ไหมฮะ
โอ้โฮ นี่ ครับ
อันนี้ผมเจอสุนัขตัวนี้แล้วผมกลัวเลยนะ เพราะว่าเวลาไปเตะบอลนะท่านผู้ชมเตะนัดกระชับมิตรเคยไปที่พัทยาผมนี่เป็นศูนย์หน้านะแต่ห้านาทีขอเปลี่ยน
ครับ ขอเปลี่ยนเลย
ขอเปลี่ยนเลยหมดแรง
แต่ก่อนเปลี่ยนก็ยิง ยิงได้ลูกหนึ่งใช่ไหม <chuckles> แต่ว่า โอ้โฮ ถือว่ามีความสามารถนะสุนัขพันธุ์นี้
ครับ
โอ้โฮ
อันนี้ลองลอกเลียนแบบออกกำลังกายด้วยอะไรด้วยนะฮะก็เป็นภาพน่ารักน่ารักส่งท้ายรายการสายตรวจระวังภัยนะครับหรือว่าท่านผู้ชมฮะมีคลิปน่ารักน่ารักดีๆที่จะนำเสนอเผยแพร่
ครับ ครับ
ให้ท่านผู้ชมหลายๆคนได้ชมกันนะครับส่งเข้ามาที่ Facebook อาชญากรรมทันข่าวนะหรือว่ามีเรื่องราวร้องเรียนต่างๆนะครับเบอร์โทรศัพท์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก สาม หก ถึง เจ็ด สองเบอร์
ครับ
และอีกช่องทางหนึ่งนะครับหน้าสามหนังสือพิมพ์ Komchadluek คอลัมน์สายตรวจมีที่อยู่ชัดเจนนะครับ สายตรวจระวังภัยคืนนี้หมดเวลาแล้วครับผมสองคนพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ